มึงฟังนะเขากดวายปุ๊บกูเดินปั๊บเท่านั้นแหละกูออกเลย
อาจารย์บอกว่าผีมันหลอกหนูนะเอ้าหนูมันเอาหนูตายจริงนะหนูหายหมดตัวเลยนะ
จริงอยู่ไหมโก
ในภาพเห็นผีมันกระดึ๊บบนหัว
โอ้โห อาจารย์ขอซ้ำต่อกูปวดหัวจริงไอ้เหี้ยเอ้ยกูปวดหัวจริงไอ้คุย ชูก็เดี๋ยวพี่ชูก็เห็นแล้วพี่เอ้ย
พี่ตามมาที่ ฮัลโหลครับอาจารย์
คนที่เอ้า
ฮัลโหลมะเขือตั้งแต่โผล่กลับมาแล้วหรอน้องชาย
อาจารย์มาฮะ
หนูมาทำอะไรหนูไม่อยากมา
เอ้
ผีมันเฮี้ยนนะตรงเนี้ยผีมันเฮี้ยนนะ
วายเสียงผีเฮี้ยนจริงนะเสียงผีเฮี้ยนนะ
ได้ครับได้
ขึ้นมาก่อน
ขอบคุณค่ะ
ครับ
โอ้โห
ผีไม่เห็นร่างผีไหมหรือว่ากูเห็นคนเดียววะผีตัวดำใส่หมวก
เห็นพี่เห็น
แต่หนูไม่เห็นหนูไม่
อุ้ยผีมันเฮี้ยนจัดเลยนะ
อุ้ยน่ากลัวพี่ตอนผมกลัวพี่กลัวจริง มันต้องมีคาถาไล่ผีปัดเป่าปัดเป่าเลยนะพี่ชาย
ใครอยากฟังกูไม่ฟังกูไม่อยากฟัง
อุ้ยชิบหายแล้ว
หนูถอดแฟชั่นก่อนหนูถอดแฟชั่นมาอาจารย์จะเจิมแค่นิดเดียววันนี้ไม่เจ็บมากเท่าไหร่
บินคนดูเดี๋ยวผมออกบินถ้ามันเริ่มล่ำเดี๋ยวผมเดินออกเลย
ก็หนู
บินนะ
มีผี
บินที่ถูกก็บินนะ
แค่บรรยากาศเฉย
กูบอกให้บินที่ถูกก็บินนะคนดูผมพูดจริงนะ
หันหลังหน่อยหันหลังหน่อยหันหลังก่อนเลยพวกเราอะ หันหลังเลย
ไม่
ผมไปกล้าครับผม
กด เอ้ยไปรอข้างหน้าได้ไหมไปรอข้างหน้า
ได้ครับไม่ได้เอ้ยโอ้โหไอ้ดุกดิกมึงพร้อมเนาะไอ้เหี้ย
ไม่ผมเป็นบรรยากาศ
โอเคโอเคน้องโอเค
พี่ก็รู้ผมไม่เอาอยู่แล้วเรื่อง
พี่ก็รู้น้องเปิดประตูทิ้งไว้เนี่ย
ผมไม่ได้อยากฟังอะไรหรอกพี่
ไม่ไอผีตัวเนี้ยมันร้าย
ผีร้ายโอ้โหมะเขือเทศโหดน้องชายอันนั้นเตียงนอนอยู่ตรงนั้นหรอน้อง
หนูกดวายเลยเพื่อไม่การเสียเวลากดแฟชั่นออกด้วย อาจารย์จะถ่ายทอดวิชาตัวเนี้ยให้ผีออกไป
มึงฟังนะเขากดวายปุ๊บกูเดินปั๊บเท่านั้นแหละกูออกเลย
อาจารย์บอกว่าถ้าหนูร้อง
ไอ้นี่มันเร็วจริงๆนะ
ผีตัวนี้มันจะออกมันจะออกจากตัวหนู
มันเหี้ยจริงนะไอ้เฟรม
ร้องอ่ะ
น้องพี่พูดจริง
มันจะไม่ออก
มันยั้งเหี้ยเลยพี่บอกให้นะ
พี่ว่างานถึงไหม
เนี่ยมันก็ปล่อยเขาคุยไว้ก่อนเนี่ยเห็นไหม
หนูกดวายเลย
ฟังนะถ้าเขาคุกเข่านั่นแหละจบ GG งานนี้โดนละสังเนตรสังหารโชคดีหลับตา อ่ะพร้อมกัน1 2 3เฮตกใจสิเจอหน้ากูไอ้ควย ไอ้เหี้ยตกใจดิคนดูไอ้ซัด แม่งไอ้เหี้ย เจอผีไล่ไอ้เหี้ยกูไม่เอาชีกูไม่เอาหน้าที่การงานกูมาเสี่ยงหรอกน้องไอ้ซัดแม่ง ร้องกันมาถึงข้างล่างกูก็ไม่อยู่หรอกครับ ไม่มีเสียงคนนี้ใช่หรอไม่มีเสียงหรอ อ้าวไม่มีเสียงเหรอคนดูใช่เหรอเอาถ้ามีเสียงฟังได้ถ้ามีเสียงฟังได้ ถ้าไม่มีเสียงฟังได้ถ้าไม่มีเสียงอะดูได้ ไม่มีจริงไหมนี่ไอสัตว์หลอกกูเหรอ
ลำอยู่
อ๋อเหรอเอ้ยเขาไม่มีเสียงไม่มีเสียงเขาไม่มีเสียงเขาไม่มีเสียงไม่เป็นไรโอเคโอเค
ผีมันไม่ไปหรอก
โอเคไม่มีเสียงไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ออกมาเลยผีร้ายออกมาแล้วอ่ะอยู่ไหนอ่ะ
โอเคไม่มีเสียงอยู่ได้อยู่ได้น้องอยู่ได้อยู่ได้โอเคโอเค
อุ้ยอุ้ยไอผีร้ายมาแล้วด้วย
ไอ้เหี้ยไม่มี sound จริงๆนะไอ้คุย
พี่ยาว
เจอหน้าพี่โกเสร็จหมดเลยนะหนึ่งสองสามเฮโอ้ผีไล่ฮัลโหลพี่ต๊อดเบามือหน่อยพี่ชายเบามือหน่อยครับพี่
ได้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 อ่ะขั้นตอนต่อไปจะดูดพิษออกให้
โอ้โห
หนูมานี่ขึ้นมาข้างบนเตียง
พี่นะพี่
ผีมันหลอกหนูนะเอ้าหนูมันเอาหนูตายจริงๆนะหนูหายหมดตัวเลยนะ
จริงอยู่ไหมโกขอผีโกขอผีเพื่อ
ขึ้นมาขึ้นมาเร็วๆมันขั้นตอนสุดท้ายแล้ว
สุดท้ายแล้วใช่ไหมอันนี้
ใช่กด SLEEP แล้วก็
โอ้โห
ฮัลโหลครับอาจารย์
อุ้ยอุ้ยผีมา
ขั้นตอนสุดท้ายเหมือนต้องมีเสียงเหมือนต้องมีเสียง
หันมาหนูหันมา
มันจะเหมือนมีเสียงเพื่อ
หนูหันมา
ไอ้
นอนเลย
แค่สำเร็จวิชา
หนูนอนเลยเร็ว
อุ้ยผีมะเขือสเต็ปโหดมึงดูดิผีอุ๊ยผีบึ้มเลย อีหนูระวังนะผีบึ้มเลยนะ ผีบึ้มเลยนะดู
ๆงั้นอาจารย์ลงมือเอาพิษออกจากตัวหนูเลยนะ
จัดการพี่ต๊อดจัดการพี่ให้มันไวหน่อยผีบึ้มเลยพี่
เดี๋ยวดูดผิดดูดก่อน
อู้
พี่ดูดออกเลยนะ
อ่ะอ่ะอ่ะหนึ่งสองสามเฮ
อาจารย์ดูดอยู่
เหี้ย
โอ้
อาจารย์ดูดพิษตัวร้ายอยู่
โหตัวร้ายพี่
เห็นผีไหมเนี่ย
หืมเห็นผีโอ้
สองตัวเลยเนี่ย
โหไอ้เหี้ยโห
อาจารย์ดูดพิษอยู่นะ
ไอ้เหี้ยผีจริง
เห็นไหม
ผีดูถั่ว
โอ้โห ผีช่วยผีมันช่วยอาจารย์ดูดด้วยเนี่ย เห็นไหมมันก็อยากดูดของหนูเนี่ย
อื้อหือ
หนูไม่ร้องเลยหนูไม่เจ็บเลยเหรอ หนูเห็นผีไหมผีมันก็ดูดหนูด้วยเนี่ย
ไม่เห็นนะของหนูมันไม่เห็น
เออไม่ต้องเห็นหรอกดีแล้ว อาจารย์ดูดอยู่นะ หนูล้างมาไหมเนี่ย
โอ้โห
รอบนี้อาจารย์ได้กลิ่นอ่ะ
โอ้โห
จะแรงไปหรือเปล่าน้ำลายอาจารย์เหม็นหรือเปล่า
โอ้โห
อุ้ยโอ้โหน้ำมนต์
อาจารย์ไม่ได้แปล
อีหนูน้ำมนต์น้ำมนต์น้ำมนต์ไม่ใช่น้ำลายน้ำมนต์น้ำมนต์
อ๋อโอเคโอเค
ใช่มันคือน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์
อาจารย์ อุ้ย
โอ้โห
ในภาพเห็นผีมันกระดึบบนหัว
โอ้โห
ผีเขมรด้วยน่ะ
ผีเขมรไอ้สัตว์ไอ้ควายผีเขมรไอ้เหี้ย
งั้นอาจารย์จะซดออกแล้วนะ พร้อมยังหนูพร้อมยัง
ไอ้ควายมาดูผีเขมรดิเหี้ยเมื่อกี้ไอ้สัตว์เอ้ยเหี้ยเฟรมไอ้สัตว์ผีเขมรนี่เหี้ย
ดูเลยนะ
อันนี้เสียงหลับหรือเปล่า
เสียงดูดของหนูนี่แหละน้ำหนูเยอะเกินอ่ะ อาจารย์ดูต่อเลยนะ โอ้ อาจารย์เห็นผีเขมรมันข่มขืนหนูอยู่ข้างบนน่ะ
ใช่เหรอ
ฮัลโหลฮัลโหลครับอาจารย์เอาข้าวต้มไหมครับ
โอ้โห
ไม่เอาครับ
ไอ้เหี้ย
พิษอันนี้มันช่างร้ายแรง
ผีเขมรไอ้ซัดมึงดูผีเขมรดิคนดูไอ้เหี้ย
แต่อาจารย์ถ่ายคลิปวิธีไปแล้วแต่พรุ่งนี้หนูต้องมาให้อาจารย์เลียอาจารย์
อีกแล้วเหรอ
โอ้ยคนดูมันหนักมันหนักมันหนักจริงคนดูมันหนักจริงว่ะไอ้เหี้ย
พรุ่งนี้ต้องมาอีก โอ้อาจารย์จะเสร็จอาจารย์จะเสร็จ
โอ้โหโอ้โห
ว้า
อาจารย์จะเสร็จโอ้
อาจารย์จะเสร็จชิบหายแล้วชิบหายแล้วอาจารย์จะเสร็จ
อาจารย์เสร็จ
อาจารย์จะเสร็จคนดู
โอ้ โอ้ โอ้โอ้โอ้ยอบ มา
ย่อได้
อาจารย์ขอซ้ำต่อเลยนะอาจารย์
โอ้อาจารย์ขอซ้ำต่อกูปวดหัวจริงไอ้เหี้ยเอ้ยกูปวดหัวจริงไอ้ควย กูปวดหัวเต็บไอ้เหี้ยผีเขมรไอ้สัตว์เอ้ย ไอ้ควยเหี้ยมันน่ากลัวจังวะพี่ตอดไอ้เหี้ยผีร้ายจริงนะ ไอ้เหี้ยมันผีร้ายเลยนะคนดูไอ้เหี้ย พี่หนุ่มกรรชัย
7,700 คือ
พรุ่งนี้หนูต้องมาหาอาจารย์ต่อด้วย
มัน ใช่ มันต้องมาเพื่อแบบ
อาจารย์แม่งเลื้อนหาย
เพื่อให้มันขลังอ่ะ
เออฮะ
เสียงพี่เป็นอะไรอ่ะ
อยากรู้ไหมล่ะ
เสียงพี่
อยากรู้เราต้องไปซ้ำอีกรอบนึง
เสียงพี่เป็นอะไรมันเป็น
ไอ้เหี้ยไอ้ มึงไปเทเขาทำไมอ่ะอ๋อไปสอก
เออ
เอ้ามันไม่พ้นมันไม่พ้น
เขา
โอเคโอเคโอเคน้องโอเค
เสียง
เอ้า
น้อง
พี่
หรือไม่อาจารย์จะลงน้ำบนรถต่อไหม
ไม่พี่ตอดผีขับรถมอเตอร์ไซค์ด้วยเหรอผีเขมรอ่ะ
<laughs>
เอ้า
ผีตัวนี้มันเฮี้ยน
โอ้มันเฮี้ยนะพี่เนาะ โอ้ยเฮี้ยไม่แล้วพี่ไปเจอเขาได้ไงเนี่ยพี่ทำไมเขาถึงยอมพี่ตลอดเลยพี่ตอดเพราะอะไรเนี่ยพี่
ก็ เอาง่ายๆ
ผีมันหลอกไงเขาก็เชื่อนะมันอาจารย์
เขาก็กลัวเนาะพี่เนาะ
ใช่
ก็กลัว
เนาะน่ากลัว
อันนี้ก็
เมื่อกี้
เนาะ
กลัวอยู่
ผมก็เห็นผีนะ
พรุ่งนี้ต้องมานะถ้าไม่หนูไม่มาปุ๊บรูปหนูหลุดหนูอะไรเต็มหมดเลยนะพี่บอกไว้ก่อนนะ
โอ้โห
หลุดแต่มันก็หลุดที่เมืองกันนะถูกไหมล่ะ
โอ้อะ
ฮะ
ที่บอกว่าจนกว่าจะหมดนะคือวันที่23เดือนหน้านะ
ฮะ โอ้โหฮะ
สั่งเสร็จวันที่23วัน
ฮัลโหล
ต้องได้ทุกวัน
โอ้โห
โอ้ผีแม่งเฮี้ยนจริงนะพี่ผีแม่งโคตรเฮี้ยผีอ่ะ
ไม่เมื่อกี้ผมเห็นนะผีดูหัว
จริงจริง ผีตัวนี้มันซั่วนะ
เฮี้ย เออมันเฮี้ยนะน้องนะพูดตรงๆเลยก็ได้น้อง
ไม่แล้วหนูชอบไหม
จริงจริงอ่ะก็จริงมันเหี้ย
ชุบหน่อยชุบหน่อยชุบหน่อย
ผีตัวนี้
ไม่หนูชอบไหมนะผีตัวนี้
ไม่ชอบเท่าไหร่ ว่า
โอ้โห
แต่ว่าเสียงพี่เอาลูกอมไหมอ่ะ
โอ้โห
ฮะโอ้โห
เอาง่ายคือ
จะบอกพี่ชายพี่ปากเหม็นเหรอ
พี่เลียคนแบบหนูมามันก็เลยเป็นอ่ะ
ตาหนูเป็นห่วงเหมือนจะเจ็บคออ่ะ
โอ้โห
คือไม่คือพี่เลียคนแบบหนูมามันก็เลยเป็นอ่ะ
ฮะ
โอ
พอดีแบบพว้กผีนางไล่มันกัดคอ
โอ้โห
อันนี้พี่คอแตกหรือเปล่า
ใช
โอ้โห่
แบบพวกผีสางนางไม้อ่ะ
ลองไปหาหมอไหม
ไม่ฮัลโหลฮัลโหลหนูพี่ถามหน่อยหนูมีผัวไหมเนี่ยพี่ถามหน่อย ผัวหนูรู้ผัวเขาไม่เอาหนูตายไม่เอาอาจารย์ตายเลยเหรอหนูมีผัวไหมเนี่ย
ห้ามบอกผัวด้วย
อ่ะฮะ
ไอ้หนูมีผัวไหมพี่ถามตรงเลย
ห้ามบอกผัวหนูนะ
ไม่มี
อ๋อไม่มีแล้วไป
มันก็ลงนะกับอาจารย์ได้บอย
ผีมาแล้วอุ้ยผีมันมาหลอก
ไม่มีคนเดียวอ่ะหนูยัง
ผีมาผี
อุ้ยผีมา
โอ้ผีมา
ผีมาผีมาผีมาอีหนู
ผีมันตามอาจารย์หรือเปล่า
อีหนู
มันไม่ตามอาจารย์หรอก
มันไปแก้เข็ดไหมล่ะ
แต่หนูไม่เคยเห็นผีตามหนูเลยนะหนูเห็นไปกับอาจารย์ทีไรผีตัวนี้มาตลอด
โอ้โห
โอ้โห
ฮะผีหรือว่าจริงๆแล้วผีเขาติดใจอาจารย์หรือเปล่า
ติดใจหนูอ่ะ
ไม่ใช่เขาติดใจอาจารย์
ไม่คือผีไม่ได้กินหรือเปล่า
กลิ่นเลือดเหรอไอ้ดุกดิก
กินอะไรน้อง
รู้มือ
ไม่มีนะ
หนูต้องมาหาอาจารย์ทุกวันต่อไปเนี้ย
ดูผีดูผีดิ
ลำแล้ว
อุ้ยอุ้ยลำแล้วไล่ลำแล้วอุ้ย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 
ผีเขมรมันแรงด้วยดิ
ยี่ผีไล่ผีไล่
ใครก็ได้เก็บผีตัวนี้ทีครับ
อุ้ยหนูระวังนะมันไปเข้าฝันหนูนะ
มันไปหาแย่ด้วยผีตัวเนี้ย
อุ้ยอุ้ย
ผีสาวแหน
ฮะ
ฮะ
อุ้ยผีมันน่ากลัว
วันที่23ถึงจะหมดโลกหมดภัยนะ
มันนานเกินไปอ่ะ
ไม่ได้หนูต้องมาหาอาจารย์ทุกวัน
ไม่เอา
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยดูผีดิดูผีดูผีดูผีดิเนี่ย
ถ้าพี่ไปอ่ะผีไปเลยนะเอาจริงๆอ่ะ
ใช่หรอลองดิ
เขาตาย
เฮ้ยผีไล่ตกรถเห็นไหมเนี่ย
มึงไปเอามันดิไอ้เฟรมมึงไปเอามันดิ
เอาอะไรพี่
เอามา
ไปฆ่ามาเหรอ
บอกว่า
ไปอุ้มพี่อุ้มมากันเลย
ดูเอวผมดิ
โอ้โห
เมื่อกี้มึงได้4ไหม
<laughs> ไม่ได้ทำ
ไม่ได้ทำไอ้เหี้ยแล้ว
เต็มปากเลย
เออกูเห็นมึงยัดเข้าปากเขาหน่ะน้องไอ้เหี้ย
เต็มปากเต็มคำเนาะ
ดูบัตรประชาชนแล้วดูงานดิว่าผ่านไม่ผ่านถ้าไม่ผ่านก็ปล่อยลูกศิษย์คนนี้ไป
คือจะให้ผม search เฟซแล้วดู OC ใช่ไหม
ใช่
ใช่
ไปน้อง
แต่เอาจริงลูกแกงพี่กับพ่อตายตลอดเลยนะเนี่ย
ฮัลโหลครับฮัลโหลครับ
อะไรครับผี
ขอดูชื่อนามสกุลหน่อยได้ไหมจะได้ไม่ต้องมาหลอกอีก
เป็นลูกหลานในโอเวอร์พี่โดนกระทืบนะพี่ผมบอกให้นะไอ้เหี้ยไปสี่ลูกเขาอะพี่
ไม่กลัว
โอเคเต็มบบเลยอ่ะ
พี่แก๊ปช่วยหนูด้วยหนูโดนผีหลอก
ไม่คืออาจารย์เขา
มันจะได้ไม่มาหลอกอีก
ใช่
จะได้ไม่มาหลอกอีกเชื่ออาจารย์เถอะ
เอ็งมันทำอะไรมาทำไมเขามาหลอกเองอะ
คือน้องคนนี้เขาโดนผีสิงครับ
เขาไปลบหลู่ครับเขาไปลบหลู่มา
ได้หรอเองไปลบหลู่อะไรมาเนี่ย
ไปลบหลู่
หนูไม่ได้ไปลบหลู่อะไรเลยนะ
คือไม่คืออาจารย์เสียบเขาเป็นผู้ประสงค์ดีไง
ประสงค์
ขอดูชื่อกับนามสกุลหน่อยได้ไหม
เขาอาจารย์เสียบเขามีประสงค์ที่จะเสียบอย่างเดียวถูกไหมเออ เสียบไล่ผีไงเอาไม่ใช่เหรอดุกดิกน้อง
ใช่พี่ ลงนะ
เสียบแปลกๆนะ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ผมมันจะไล่ผีในตัวเขาออก
ใช่พวกผีสางนางไม้
ขอดูชื่อกับนามสกุลหน่อย
ในตัวเขาไม่ผีเหรอครับ
โอ้มีผีครับผีตามหลอกหลอนเขาตลอดเลยนะ
ไม่ครับพี่ชายโอเวอร์ครับพอดีอยาก
ผีตัวนี้หรือเปล่า
ไม่พี่ชายโอเวอร์ใช่อันนั้นผีตัวนี้แหละผีเขมร ไม่พี่ชายโอเวอร์ฟังผมนะคือทางเดียวที่จะรอดคือน้องเขาต้องส่งชื่อ
ใช่
กับนามสกุลมาให้ผีไล่
กดบัตรให้ผมดูผมจะได้ไม่ต้องมาหลอกอีก
ถูกต้อง จะไปตีพี่ครับมีวันที่ผมครับตีฮิโรชิ
และหลังจากนี้จะไม่เห็นมันอีกเลยเพราะว่า
เองจัดการ
มันตามชื่อ
เกี่ยวไรหน่อยพี่ไปละ
ช่วยหนูก่อน
มันตามชื่อกับสกุลน่ะ
ใช่
เร็วเร็วเร็วเชื่อพี่ ผีมันจะได้ไม่เลิกตาม เชื่อพี่ผีมันจะไม่ตาม
ดูคนดูเฮียฟาวดูแม่งดิดูแม่งดิ ผีเฮียทำมันไปย่างมันไปกระดึบดึบอยู่ใกล้เขาทำเฮียอะไรเนี่ย
ผีมันจะไม่มาตามแล้วนะถ้าให้อ่ะ
อันนี้แบบผมพูดตรงๆนะ
เหมือนสะเดาะขอ
สะเดาะขอ
F5 มา
งั้นพรุ่งนี้เดี๋ยวอาจารย์มารับใหม่นะ
ใช่คือถ้าได้ชื่อ
ไม่มาวอนเน็ตไม่มาวอนเน็ต ทำเหมือนชีวิตจริงเลยไม่มาวอนเน็ต แหบมาน้อง มันอยู่ไหมนี่น้อง
อยู่พี่
อ๋อกดผิด วันที่26เล่นกัน
สูตรพี่เข้าใช่ไหมพี่วันที่6อ่ะพี่ชาย
หืม ใช่ใช่
โอเค
ไอแหบ26นะ
ว่าไงพี่
26นะ
ทำไม
เอาดิ26เล่นได้หรอดุกดิกน้อง
ผมไม่รู้
ผมก็ถามว่าสล็อตว่าง3ไหมมันก็บอกน่าจะว่าง
ตอนผมไปพักกันนะพี่ผมเป็นพี่ชายจะไปทำอะไรต่อเลยพี่ชาย
ได้
โอ้ตีสี่
ก็น่าจะพักเหมือนเราอะ
พักก็หรอพี่ชาย
ใช่
อ๋อสี่เสร็จก็สบายตัวแล้วพี่เนาะเมื่อกี้เนาะ
รออะไรอ่ะ
สี่ฟรีด้วยเฮียมันไม่รู้ความจริงนะพี่เนาะเมื่อกี้เนาะ
ไม่มันต้องหาคนที่แบบมาสู้มือไว้พี่ อันนี้มันสะดิ้ง
เมื่อวานนี้มันสู้กูเลย
ใช่หรอเมื่อวานสู้จัดเลยพี่เหรอ
เข้าลึกๆหน่อย
โอ้โห
ลึกๆหน่อย
ว้าย
มันเคิมอ่ะ
เออเหมือนเคิม
เขาแฉะหรือเปล่าพี่
โอ้โห
อันนี้โกดเดี๋ยวนี้โกดยืนไหนยืนแลนแดงหรอไปแดนแดงปะ
ไม่ผมไม่อยู่แดนแดงพี่ผมอยู่บ้านอย่างเดียวผมยืนบ้านอย่างเดียวเดี๋ยวนี้พี่
อ๋อย้ายไปบ้านกันแล้ว
ใช่ถูกต้องพี่
โอเคครับขอบคุณครับเจอกันนะน้อง
พี่ต๊อดเดี๋ยวว่ากันพี่เจอวันที่ผมนะพี่ชาย
หนุกมากวันนี้หนุกมาก
โอเคพี่ชายเดี๋ยวว่ากัน
ครับ
เข้ามาก็บอกด้วยพี่
ได้น้องได้ครับ
พี่ชายเจอกันครับ
ครับปะ
ปะคนดูได้เวลาแล้วมั้ง